สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็ ถ้าใครที่ไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ จะเสียดายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ สำหรับในกล่องที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย ก็จะเป็นกล่องเฮลิคอปเตอร์ที่ส่งมานะครับ แต่ว่าลำเนี้ย ผมบอกเลยนะว่า คนที่ส่งมาเนี่ย ก็คือจะมา เอามาขาย ในราคามือสอง แต่ว่าก่อนอื่นที่จะปล่อยออกไปเนี่ยก็คือต้องผ่านการ test จากผมก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนี้พร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับ กล่องนี้ก็จะมาจากคุณ สุพัชชัยหลีเจริญนะครับ มาจาก จังหวัดภูเก็ตนะครับ กล่องใบนี้ เดี๋ยวจะแกะ ดูพร้อมๆกันเลยลำเนี้ยจะเป็น 380 นะครับ มีวิทยุพร้อมด้วย แล้วก็มีแบตอีก 2 ก้อน แล้วมีอะไหล่อีกนิดหน่อยนะครับ และมีที่ชาร์จด้วยนะครับ คือกับฮอลำเนี้ยคือคุ้มเกินคุ้มนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นระบบ GPS H1 Box นะครับด้วย แต่ว่าราคาเนี่ยก็คือ ผมยังไม่บอกตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูก่อน ใครที่สนใจ นะครับ ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ต้องสนใจราคา มาดูของก่อนเลยนะครับ ก็จะแกะเลยนะฮะ กับกล่องใบนี้ แพ็คมาอย่าง ค่อนข้างจะแน่นหนาเลยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะเอามาต่อกันนะ เอากล่องมาต่อกันนะครับ มันยังไงวะเนี่ย <laughs> งงครับงง อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง พอเวลาเอากล่องมาต่อกัน มันจะแกะยากๆนิดนึง มันไม่รู้ว่าจะต้องแกะตรงไหนก่อน เพราะว่ากล่องมันเอามาต่อกันนะฮะ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมเอามาวางทีละอย่างทีละอย่างเลยนะฮะ อันนี้ชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่หนึ่ง ต่อมาอันนี้ก็เป็นชิ้นที่สองนะครับ ต่อมาก็อันนี้ก็จะเป็นตัว เฮลิคอปเตอร์นะครับ มีทั้งหมดอยู่ แค่นี้นะครับ ส่วนในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันทีละชิ้นเลยนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็น ในส่วนของ เดี๋ยวมาดูวิทยุก่อนเลยดีกว่า ฮอไว้แกะตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูวิทยุก่อนเลย ถ้าแกะฮอก่อนก็ไม่ตื่นเต้นนะฮะ ต้องแกะอย่างอื่นก่อน <laughs> แพ็คมาอย่างดีเลยนะฮะ วิทยุนี่ สมัยก่อนนี่ถือว่าเทพมากเลยนะครับ จะเป็น 2.4 นะครับ เป็นฟูตาบ้า นะครับ ฟูตาบ้า สภาพก็โอเคนะ ไม่เก่าจนเกินไปนะครับ เอามาเล่นเครื่องบินปีกเล่นฮอเลยได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะ มีแบตเตอรี่ไหม มีแบตเตอรี่ให้1ก้อนนะครับ แต่ข้างหลังก็จะมีตามสภาพนะครับ แต่ใช้ได้แน่นอน ไม่ได้เสียบปลั๊กนะฮะ เดี๋ยวมาเสียบปลั๊กดู มันจะมีตรงนี้นะครับ เราก็ เสียบเข้าไป นี่ครับ ติดครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวปิดก่อนนะฮะ อันนี้ในส่วนของวิทยุ โอเคผ่านนะครับ ใครที่ดูอยู่เริ่มมันจะน้ำลายไหลแล้วนะ <laughs> อยากรู้ราคาแล้วนะครับ เดี๋ยวใจเย็นๆนะฮะ เดี๋ยวรอชมให้หมดก่อนนะครับ วิทยุผ่านไป ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวดู เดี๋ยวแกะดูนะฮะ ลำนี้บินไม่ได้ไม่ต้องเอาไปนะฮะ ลำนี้บิน เดี๋ยวผมจะรีวิวก็คือบินให้ดูนะฮะ ดูความนิ่งของมัน เพราะว่าลำนี้จะเป็นกล่อง H1 นะครับ เป็นกล่องใส่ข้าวนะฮะ กล่องใส่ข้าวไม่ใช่นะฮะ เป็นอะไรนะครับ นี่เลยนะฮะ มีครีมปลดลิงก์ด้วยนะครับ อันนี้ผมให้ไปหมดเลยนะฮะ ถ้าใครที่สนใจจะเอา มีอะไร มีสายพาน มีฟินตั้ง มีนี่ มีที่ช่างเบสด้วยนะครับ นะครับ นะครับ โอเค อันนี้ผ่านไปนะครับ กับกล่องข้าว1ใบ ตอนนี้มาดูตรงนี้นะฮะ ที่ผมเปิดให้ดูอ่ะคือผมให้ไปหมดเลยนะฮะ ผมไม่ได้เอามา เอาไว้ใช้เอง มายังไงก็ขายไปอย่างนั้นนะฮะ อันนี้จะเป็นที่ชาร์จนะครับ เป็นของ iMac นะครับ สภาพนี้ผมว่าน่าจะต้องติดแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ที่ชาร์จนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าของ iMac แล้วก็มีเป็นสายไฟ มีใบหางหลังอยู่ในนี้ด้วยนะครับ นะครับ ตามนี้เลย นะครับ ผมให้ดูแบบคร่าวๆนะฮะ อันนี้คัตเตอร์ของผมเองไม่เกี่ยวนะฮะ ผ่านไป 3 ชิ้นละ ตอนนี้มาดูอันนี้มันคืออะไรนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน แพ็คมาดีมากจนผมแกะ ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ ผมว่าน่าจะเป็น blade นะ blade จริงๆด้วยนะครับ blade ก็จะเป็น blade 380 นะครับ 1 คู่ เอาไว้สำรองนะฮะ เฮ้ย แต่ว่ามันจะเป็นลายไม่เหมือนกันนะ ก็ไป balance กันเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอีกแบบหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมีความยาวเท่ากันนะฮะ แต่ว่า ไม่เท่านะ แต่ว่าต้องเอาไป balance เองนะ นะครับ ก็ให้มาแบบนี้ เอาไป balance แล้วก็บินได้นะครับ บินได้ ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ให้2ก้อนเลยนะครับ เป็นของ YPG 1,800 มิลลิแอม นะครับ 2 ก้อนเลย YPG 2 ก้อน 1,800 มิลลิแอม 6 เซลล์นะครับ เอาไว้บินกับ 380 ลำนี้ ตอนนี้ มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ กับตัวฮอ จะเป็นยังไงนะฮะ ผมเริ่มแกะเลย ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ นะครับ พูดมากเจ็บคอนะฮะ ก็ ดูเลยดีกว่านะครับ ขอบอกเลยนะว่าแพ็คมาดีมากนะฮะ นี่เริ่มเห็นตัวฮอแล้วนะฮะ ย้ำว่าเป็นกล่อง H1 นะลำเนี้ยเป็น H1 เลย ไม่ได้เป็นกล่อง K-bar แต่อย่างใดนะฮะ เรียบร้อยแกะออกมาแล้วนะครับ แกะออกมาแล้ว ทีนี้ในส่วนของ บูมกับ canopy เนี่ยจะเป็นคนละสีนะครับ เนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลย แต่ว่าสภาพ canopy ก็ดูโอเคนะ แต่จริงๆแล้วก็คือ ผมก็บอกตรงนี้เลยว่ามันก็คือฮอมือสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแบบชัดๆเลยนะครับ ว่าฮอลำเนี่ย มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีตำหนิอะไรตรงไหนยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ สำหรับในส่วนของ blade เอา blade ก่อนเลย blade ก็ถือว่าไม่มีรอย นะครับ ไม่มีรอยอะไรเลย นะครับ ชัดเจน นะครับ เดี๋ยวดูด้านใต้นะครับ ด้านใต้ก็ ไม่มีรอย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟันมาลงมาแรงเลยเอาผ้าเช็ดเอามันก็หายนะครับ ก็ไม่มีรอย กิฟเลยนะครับกับ blade ทีนี้มาดูตรงในส่วนของ ชุดหางดูเฮดแล้วก็ต้องดูชุดหางนะครับ ชุดหาง อันนี้ก็จะใช้ใบเป็นใบโอ้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ พอเวลา เราบินต้องระวังฟันพื้นเลยนะครับ เป็นใบแบบนี้คาร์บอนนะครับ คาร์บอนสีขาวแดง นะครับ คาร์บอนสีขาวแดง ก็จะมีรอยมีอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้รอยฟันดินอะไรเงี้ย ก็คือสกปรกนะครับ ไม่ค่อยได้เช็ด นะครับ บินอย่างเดียวนะฮะ เจ้า <laughs> ของบินอย่างเดียว ครับ ตัวฟินตั้งค่อนข้างจะหนาเลยนะ หนามากๆ แล้วก็รู้สึกว่าตรงชุดหางเนี่ย เดี๋ยว ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นอลูนะครับ ตรงตัว L ตัว L นี่จะเป็นอลู เป็นอลูตัวอลูเลยนะฮะ ไม่ใช่เป็นตัวพลาสติก แต่อย่างใด นะฮะ ทีนี้มาดูในส่วนของขาสกี ขาสกีก็จะเป็นขาสกีของ Goblin นะครับ 380 แบบนี้ นะครับ เป็นแบบโหลดเตี้ยนะฮะ โหลดเตี้ย ชุดไฟ มอเตอร์ก็ตามสภาพนะครับ 1,000 kV นะครับ ตัวนี้ ยกพีท KST 215 นะครับ MG 3 ตัวนะครับ คือถ้าลำเนี้ยถ้าบินไม่ได้เนี่ย ก็คือผิดปกตินะฮะ ก็จะไม่ขายไม่อะไรทั้งนั้น ก็คือ ผมก็เข้าใจว่าถ้าใครที่อยากได้เป็นเจ้าของก็คือฮอก็ต้องบินได้นะครับ ถ้าฮอบินได้มันก็บ่งบอกถึงว่าชุดไฟเนี่ยคือปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง H1 นะครับ GPS นะครับ กันหางก็จะเป็น KST 565 นะครับ ชุดไฟก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ ก็คือจัดเต็มเลย ถ้าเกิดต่อไปถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคนไหนที่เล่นเก่งแล้วเนี่ย สามารถที่จะอัพไปเป็น Beast X K Bar อะไรก็ได้แล้วแต่ อันนี้จะเป็น Speed Hobby Wing 60 หรือ 50 เนี่ย V4 นะครับ เป็นตัว V4 ถ้าเป็นตัว V4 ก็คือ 60 แอมป์นะครับ เนี่ยครับ V4 60 แอมป์ นะครับ Platinum ชุดไฟจัดเต็มเลยนะฮะ กับฮอลำนี้ แต่ทีนี้ในส่วนของ canopy กับบูมเนี่ย ก็จะไม่เหมือนกัน เป็นคนละสีคนละแบบ แต่สีก็คล้ายๆกัน ถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากมายก็ เอาไปบินได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจ อันนี้ก็จะมีทั้งรีโมท ทั้งแบต ทั้งที่ชาร์จ อารมณ์อะไรมาพร้อมหมดเลยนะครับ ครับสำหรับฮอลำนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวในส่วนของราคานะครับ ว่าผมจะ จำหน่ายทั้งชุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะให้มันบินก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนติดยังไงเพื่อนก็ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมลำนี้นะครับ บินเป็นกล่อง H1 นิ่งขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครที่สนใจในเรื่องของราคาหรือยังไงก็แล้วแต่ก็คือตอนนี้ผมยังไม่ได้บอกนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่สนใจจริงๆ ก็ทักกันเข้ามาทางไลน์หรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับ บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยกับลำเนี่ย คือเพื่อนๆสามารถจะเอื้อมถึงได้ ถ้าใครที่เป็นมือใหม่ที่อยากจะได้ฮอแบบนี้ไปเล่นในราคาที่ย่อมเยาไม่แพงนะครับ พร้อมกับวิทยุ แล้วก็แบตเตอรี่พร้อมเลยนะครับ แบบนี้ก็ ทักกันเข้ามาเลยนะครับ ในส่วนของคลิปหน้าเนี่ย ผมก็จะบอกราคา นะครับ บอกราคา ให้ดูคลิปมันบินก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกราคาอีกทีหนึ่ง อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามชมกับ 380 ลำนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามรับชมลำนี้นะครับ แล้วก็เวลาหมดลงแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับ 380 Devil 380 Fast กล่อง H1 Box นะครับ สวัสดีครับ